โปรดทราบนะครับที่นี่สถานีศิลา
มิกสุดท้ายนะมิก
ที่นี่สถานีศิลา
ไปไปข้ามไป
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีศิลาอาสน์ขอท่านจะลงจากขบวนรถและตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ รถไฟที่เดินทางจาก
เร็วเร็วเร็วลงลงสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่สวัสดี
มาก่อนใครเหรอ
อ่ะมาผมมารับเอารถมารับเลยรถบัสเนี่ยรถบัสอยู่นี่แล้ว
สวัสดีครับ
เชิญเลยพี่เชิญเชิญเชิญไปที่รถบัสแล้วเอ้ยยิ่งไปที่รถบัสเลยเพื่อน จองที่นั่งเลย สบายเพื่อนสบาย
อ่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีสวัสดีสวัสดี
มาถึงแล้วครับ
เดี๋ยวมาถึงแล้วครับ
รถไฟแถมให้ครับ
รถไฟแถวรถไฟนอนนานเนอะให้อยู่นานเลย
สวัสดีสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีเพื่อนเฮ้ยรถรถทัวร์จอดอยู่นี่ เนี่ยเนี่ยด้านหน้าด้านหน้ารถบัสเลยเพื่อนไปเลย เอาเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีเพื่อน สวัสดีเปียกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีหมอ เอาน้ำปลาหวานมาอย่างเดียวนะมะม่วงไปหาข้างหน้า เอาสวัสดีสวัสดีเพื่อนสวัสดี โชคดีโชคดีเพื่อนเฮ้ยตั้ม รถบัสเลยรถบัสเลยเพื่อนไปหน้าเลย
เป็นไงเพื่อน
รถบัสรถบัส
รถกี่ตื่น
สบาย สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเพื่อนอ้าวสวัสดีสาสา เอาแล้วผม
วัยรุ่นเหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเคโอเค เหลือใครเหลือใคร สมัยนี่สมัยก่อนนะสมัยปลอดประสบดังๆอยู่นะก็จะมา สังสรรค์กันรุ่นพี่เกษตรอ่าสมัยก่อนนะ
นี่ข้าวต้มฝีมือใครอ่ะ
อ่ะของพี่ชองชื่อเสียชองเสียชองเกษตรอ่าพืชสวนนะ
นึกว่าฝีมือน้องนา
อ๋อไหนครับไหนข้าวต้มนะ
อร่อย
ข้าวต้มนี่มืออาชีพเดี๋ยวมือ
อร่อยเพราะกินสายนะอร่อยเพราะมันอร่อย
มือ ปินมือเย็น มือนี่ปินปิน ปินมื้อเย็นที่โรงเรียนมีอะไรบ้างแล้ว ฮะ ไม่มื้อเย็นพรุ่งนี้มีอะไรบ้าง
หลายอย่าง
ฮะ อ่า อ่า
มักกะโรนเอ่อ กุ้งผัดมักกะรี
อ่า
น้ำพริกไข่ต้ม
อ่า
น้ำพริกไข่ต้มได้ครับ
อ่า
น้ำพริกสดครับ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้วัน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 เสาร์ วันที่เก้า
อ๋อ
แล้วสมัยก่อนไม่เคยเตรียมใช่ไหม
อาบน้ำแล้วก็ไปกราบท่านพ่อครับไปกราบท่านพ่อพิชัยแล้วก็ไปวัด ครับไปพญาพิชัยแล้วก็ไปวัดพระแท่นแล้วก็วัดพระยืน ไปกราบพระยาพิชัยในเมืองครับแล้วก็ไปวัดพระแท่นวัดพระยืนแล้วก็ เลยไป ที่จะทานอาหารมันจะไปทางน้ำตกนะ ฮะ วัดพระยืนวัดพระนอน วัดพระแท่นมีสามวัดติดกัน หาต่อ มา อ่ะอามาเป็นไงสบาย
อ้าว
อ่าอ่า
กาเมียหอมผัวกับผัวหอมเมีย
นะอ๋อเข้าเข้าเข้า นี่ไม่ต้องเดินวันนี้รถถึงที่เลยอามาไม่มีการเดินตรงไหน
บอกโซบันทึกภาพไว้เลยเนี่ย
นะ ฮะ
ล้อมวงอยู่แล้วตอนเนี้ย
ฮะ
ประทับใจจริงๆจะลงแล้ว
รอฮะ เดี๋ยวตายเห็นนะเบอร์ยี่สิบหกเลขที่ออก
มาลุ่นเลยวะ
เป็นงานเดียวเนี่ยงานเดียวมางานนี้
เออไม่ก็ไปเขื่อนตอนบ่ายเหรอคะ
ฮะ ครับผมต่อ ไปพระแท่นเสร็จแล้วก็เลยไปน้ำตกจากน้ำตกก็กลับมาที่ม่อนลับแลนะมาทานอาหารเที่ยง
ทันเหรอ
ฮะ
ถ้าไม่ทันก็ต้องตัดโปรแกรม
มันมันอยู่สายเดียวกันอ่ะหมายถึงว่าไปไปเวียนแป๊บเดียวแล้วก็กลับมากินข้าว
อย่าอย่ากินมากนะเดี๋ยวตอนเที่ยง
ไม่ได้เที่ยวไปไปไปดูบรรยากาศแล้วก็วนกลับมาแล้วก็มากินข้าวตรงนั้นพอดีมันอยู่ใกล้กัน
อร่อยนะเนี่ย แม่ครัวทำข้าวต้มอร่อยมาก
ฮะ
ใครทำคะ
ฮะโน่นนะ
เก้งเป็นคนเป็นคนชอบกินข้าวต้ม
วันที่เก้านะวันที่เก้าก็เจ้านี้แหละวันที่เก้า
เก้ง
ฮะ
เก้งไม่ถ่ายไปเป็นอาหารท่าน
<laughs> เอาไปเอ้ย
ทั้งหม้อเลยทั้งหม้อทั้งหม้อ
บรรยากาศบรรยากาศ
จินหน้าห้องเลยวะจินหน้าห้องได้นะ
ไม่เราเราคำนวณไว้นะคำคำนวณต้นทุนไว้แค่นี้นะพี่ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าไอ้หามันจะให้เราอาบแค่สองคนเนี่ยแล้วมันคิดตั้งเต็มวันอย่างเงี้ยนะเรามาเจอรุ่นพี่ก็พอดี
เอาแล้วกูต่อไปคิดว่าชีวิตนี้ไม่
ชั่วคราว พอไปชั่วคราว
เอาต่อไปต่อไป ไปเข้ามารุ่นแล้ว คิดว่าชีวิตนี้ไม่มีโอกาสกลับมารุ่นแล้ว ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเลยเว้ย
ไปน้ำตกลับแลเหรอคะ
อ่ะครับครับ น้ำตกลับแลตกลับแล อ๋อกินแล้ว
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมี
เราลืมไปโสพลได้หญิงเขาบอกให้ซื้อวิกให้
ฮะ
วิกหญิงเอาวิกเราไม่ใส่ผมเหรอไม่รู้วิกวิกวิกมารับมั้งก็วิกใส่ผม เอาวิกก่อนตั้งแต่ เราไม่ได้มาแล้วรถเพลงอ่ะเราก็จอด
เฮ้ยถ่ายรวมมาถ่ายไปแล้วแล้วก็ถ่ายเจาะ ขยาย
รุ่นนี้นะ เองถ่ายรูป ร้องเพลง วันนี้ก็อยากจะได้
ไร้สาระ
ใช่ใช่หาสาระไม่ได้
เดี๋ยวมีหลายที่ที่เขื่อนที่สวยเยอะ
แม่แต้วมาคนเบาใจไปเลยเครื่องเสียง
ช่วยกันร้อง
ช่วยกันร้อง มีหัวโจกอยู่นะ ก็ยัง นี่กินกินข้าวมื้อเที่ยงสองมื้อเย็นสองนะมีคาราโอเกะเที่ยว มื้อมื้อนี้มื้อเดียวไม่มีนอกนั้นมีหมด ตลอดเลยงานนี้
แล้วเธอทำไมไม่โทรก่อนล่ะ นี่นี่ เดี๋ยวเทอมนี้เราจะไปสอน
อะไรยังยังทุกคนด้วยนะ
นี่ เราต้องไปหาเธอได้แล้วว่าเราจะสอน
ก็จะดีที่สุดแก่แล้ว
ดีแล้วเหรอ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกร้อยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกร้อยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมือนเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาแล้วแดนเคยชื่น ทั้งหลับทั้งตื่นอาลัย เกษตรนั้นรักสุดหวงร้าวสวงเหมือนดังขาดใจ ลับลาร่างกายจากไปแต่สัมพันธ์ฝังใจไม่ลืมแต่สัมพันธ์ฝังใจไม่ลืม
นนทรีกำลังแรกผลิไม้ได้สิจะเขียวงามตา อยู่ชนะตาปี สีไม่มีรอยรา เขียวขจีสดใส ชื่นหัวใจของเกษตรทุกคราชื่นหัวใจของเกษตรทุกครา
เกษตรเป็นแหล่งรวมชีวี นนทรีเปรียบไม้แทนตน กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามานะอดทน ใบคือพวกเรานี้เขียวขจีเลือดเกษตรทุกคนเขียวขจีเลือดเกษตรทุกคน